สวัสดีค่ะ ตีอยู่ที่ สาม เค เอ็น พี ยนตกิจ สาขาสามโคกปทุมค่ะ ที่นี่เป็นสำนักงานใหญ่นะคะ จะมีรถให้เลือกนะคะ หลากหลายปีหลากหลายรุ่นค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งไว้ด้วยค่ะ ตีจะมีอัปเดตรถตู้สวยๆให้ชมกันทุกวันเลยค่ะ มีทั้งแบบแต่ง วี ไอ พี แบบเดิมๆ เกียร์ธรรมดา เกียร์ออโต้นะคะ สีขาว สีเทา ตอนนี้เราก็มีเพิ่มเติมใน ในส่วนของรถ เบนซิน NGV นะคะ สองระบบค่ะ คุณลูกค้าสามารถเข้ามาเลือกชม นะคะ หรือว่ามาทดลองขับนะคะ มีทั้งเกียร์ธรรมดา เกียร์ออโต้เลยค่ะ แล้วเราก็จะมีแบบเดิมๆนะคะ ตอนนี้เริ่มต้นนะคะ ราคาอยู่ที่ สี่แสน กลางๆเองค่ะ ปีนะคะ ก็มีปี สิบเอ็ด จนถึงปี สองพันยี่สิบ เลยค่ะ คุณลูกค้าสนใจนะคะ สามารถเข้ามาแวะชมได้ที่สาขาสามโคกปทุมได้เลยค่ะ คันที่จะแนะนำในวันนี้นะคะ เป็นรถ Toyota Commuter ปี สองพันสิบ เครื่อง NGV บวกเบนซินนะคะ เป็นสองระบบค่ะ คันนี้บอกได้เลยว่าเป็นอีกคันหนึ่งที่น่าใช้นะคะ แถมราคานี่ถูกมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาเฉลยกันท้ายคลิปนะคะ ว่าคันนี้ราคาเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวให้ชมกันก่อนว่า มันน่าใช้สมกับราคา มากน้อยแค่ไหนนะคะ เดี๋ยวพาชมเลยค่ะ นี่ค่ะสีขาวค่ะ อ่า แม็กขอบสิบห้าค่ะ นี่นะคะ รถสวยสภาพดีค่ะ นี่นะคะ อ่าเดี๋ยวเราให้ชมห้องเครื่องค่ะ นี่นะคะ นี่เป็นสภาพเครื่องนะคะ คันนี้ NGV บวกเบนซินนะคะ เครื่อง สองจุดเจ็ด ค่ะ เครื่องดีพร้อมใช้งานค่ะ เราเช็คระบบแก๊ส ระบบเครื่องยนต์ต่างๆให้เรียบร้อยนะคะ มี เครื่องเสียงนะคะ เล่นซีดีได้ค่ะ เบาะหนังนะคะ สีครีม เบาะหนังสีครีมค่ะ นะคะ เราปูพื้นให้ใหม่ค่ะ ปูพื้นลายไม้ เบาะสี่แถว เบาะหนังสี่แถวสีครีมค่ะ นี่นะคะ เน้นพื้นที่ในการใช้งานนะคะ ลูกค้าท่านใดที่ต้องการราคาเบาๆนะคะ แนะนำคันนี้เลยค่ะ เราหุ้มหนังให้รอบคันค่ะ นะคะ หุ้มหลังคาด้วย หุ้มข้างด้วยค่ะ กุกข้างรอบคัน หลังคาหุ้มหนังใหม่ทั้งหมดเลยค่ะ นี่นะคะ เราทำให้พร้อมใช้เลยค่ะ ราคาถูกๆกันเลยนะคะสำหรับคันนี้ค่ะ เดี๋ยวพาชมนะคะ ด้านหลังค่ะ ราคาแบบนี้มีคันนี้คันเดียวเท่านั้นนะคะ นี่ค่ะ เบาะจะอยู่บนถังแก๊สนะคะ คันนี้นะคะราคา สองแสนเก้าหมื่นห้าพัน ค่ะ ราคา สองแสนเก้าหมื่นห้าพัน นะคะ คันนี้ขออนุญาตขายเป็นเงินสดเท่านั้นนะคะ ขายเป็นเงินสดค่ะ ลูกค้าท่านใดที่ต้องการหารถราคาไม่เกิน สามแสน แนะนำคันนี้เลยค่ะ เครื่อง สองจุดเจ็ด นะคะ รถสวยสภาพดีค่ะ พร้อมใช้นะคะ เราเช็คระบบแก๊ส ระบบเครื่องยนต์ต่างๆ ให้เรียบร้อยแล้วค่ะ ค่ะ รถดีสภาพดีค่ะ อ่า เดี๋ยวดูการใช้งานนะคะ อ่า การใช้งานอยู่ประมาณ สามแสน สามแสนห้า ค่ะ มีเครื่องเล่นให้ด้วยค่ะ ราคาเบาๆเลยนะคะ วิ่งรับส่งนักเรียนนะคะ หรือว่ารับจ้างนะคะ แนะนำเลยค่ะคันนี้ สวยสวยค่ะ สวย แถมราคาก็เบาๆด้วยนะคะ อ่า เป็นกระจกไฟฟ้าแล้วค่ะ นี่นะคะ ราคานี้มีคันเดียวด้วยนะคะ ปกติเราก็จะไม่ค่อยได้รับ เอ็น จี วี มาเท่าไหร่นะคะ เนี่ยค่ะ ราคาเบาๆเลยค่ะ สองแสนเก้าหมื่นห้าพัน เท่านั้นนะคะ คันนี้ขออนุญาตขายเป็นเงินสดเท่านั้นนะคะ สนใจทักทายกันมาได้เลยค่ะ หรือต้องการรูปเพิ่มเติมนะคะ แอดที่ไลน์ลิงก์ด้านล่างได้เลยค่ะ เดี๋ยวตีส่งรูปพร้อมรายละเอียดให้นะคะ สวยค่ะ สวยค่ะ นี่นะคะ ให้ดูกันไกลๆเลยค่ะ ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับคันนี้ค่ะ ปี สองพันสิบ เอ็น จี วี ค่ะ